นายกอนุทินตอบปมดราม่าแชทไลน์ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานออกมาแฉนะครับโดยคุณอนุทินส่ายหน้าและบอกว่าผมมาทำงานช่วยเหลือประชาชนไม่มีดราม่าอะไรและกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่ามีผู้เสียชีวิตที่หาดใหญ่มากถึง 1,000 รายนั้นคุณอนุทินตอบว่าเรื่องนี้มีแพทย์ออกมาพูดแล้วว่าจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดเท่าไหร่คำยืนยันจากแพทย์จะถูกต้องและชัดเจนที่สุดซึ่งตัวเลขผู้เสียชีวิตในน้ำท่วมภาคใต้ที่ทางการแถลงวันนี้อยู่ที่138 ราย ส่วนนายกแป้นครับนายกเทศมนตรีหาดใหญ่วันนี้ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าตัวเองจะไม่เล่นการเมืองอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วนักข่าวถามว่ากังวลไหมกับการล่ารายชื่อของประชาชนเจ้าตัวตอบว่าไม่เป็นไรครับก็แล้วแต่ เมื่อนักข่าวถามว่าจะลาออกเองหรือไม่นายกแป้นตอบว่าก็ขอดูก่อน พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมานั้นทำเต็มที่แล้วจริงๆขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้พูดถึงเขต8หาดใหญ่นะครับยืนยันว่าไม่ได้เป็นจุดที่มีความรุนแรงอย่างที่นำเสนอกัน เป็นผลมาจากสภาวะความกดดันและความเครียดของประชาชนบางเหตุการณ์เช่นมีการขับเจ็ตสกีแล้วไปกระแทกบ้านเรือนประชาชนก็อาจทำให้เกิดความไม่พอใจซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจสถานการณ์ร่วมกันส่วนคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีศึกษานะครับได้ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวที่มีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่เกณฑ์คุณครูให้มารับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่จะเข้ามาทำความสะอาดที่โรงเรียนนะครับโดยอาจารย์แหม่มบอกว่า ไม่เกี่ยวกันทางผอ.เขาสั่งของเขาเอง ตัวเองไม่รู้เรื่องและคุณธรรมนัสก็ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ของโรงเรียนด้วยยืนยันว่าไม่มีการเกณฑ์คุณครูไปต้อนรับก่อนจะบอกว่าสถานการณ์อย่างนี้ใครจะสั่งไม่เห็นต้องถาม